สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดทุกท่าน ในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พร้อมทั้งพระบารมีของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก ดลบันดาลให้สมาชิกสหกรณ์และครอบครัว ประสบแต่ความสุขในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัย มั่งคั่งร่ำรวยด้วยทรัพย์ พรั่งพร้อมด้วยสติปัญญา และมีจิตใจที่กระจ่างสดใส ตลอดปีใหม่และตลอดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยพรให้สมาชิกทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งที่ดีขอสมความปรารถนา แก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา การงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายมีผลกำไรมากมาย สุขภาพแข็งแรง ขอให้เฮงรวยๆตลอดปีนะครับ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิเชียร หรรษานิมิตกุลนะครับในฐานะรองประธานสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดนะครับเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับปีสองห้าหกเจ็ดนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญแล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้มีเงินทองใช้ตลอดทั้งปีนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมขอให้สมาชิกทุกท่าน แล้วก็ครอบครัวนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เงินทองไหลมาเทมา ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ ขอให้เริ่มปีใหม่นะครับ และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวนะครับ ส่งท้ายนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดทุกท่าน ในปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ทางหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ รุ่งเรืองทางหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมานะครับ สิ่งใดที่ผิดพลาดไม่ดีขอให้หมดไปในปี สองห้าหกหก แล้วขอจงมีความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆในปี สองห้าหกเจ็ด และปีถัดๆไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมจกาจอินคีรีนะครับ มาสวัสดีปีใหม่กับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาทุกท่านนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุข มีความร่ำรวยนะครับ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาทุกๆท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมขออวยพรให้สมาชิกทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในประเทศไทยและสากลโลกนะครับ จงดลบันดาลให้ครอบครัวสมาชิกทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสมาชิกทุกท่านผมขออวยพรให้สมาชิกมีสุขภาพที่แข็งแรงทำอะไรก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านครับ ปีใหม่นี้ขออวยพรให้สมาชิกทุกท่านจงมีความสุขคิด อะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัด ดิฉันนางสุภาบุญศรีกรรมการเขตสิบ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงอำนวยอวยพรให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญและความร่ำรวยและขอให้ท่านโชคดีมีสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาทุกท่านนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์กลิ่นเกษรณติงครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนให้ความเคารพนับถือนะครับ จงดลบันดาลให้กับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาและครอบครัวทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดให้ได้สมปรารถนาดูแลสุขภาพด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาสวัสดีปีใหม่ครับ